ID อายุเกือบเท่าเกมไม่เคยเติมเงินมันจะมีอะไรบ้างวันนี้จะเป็นยังไงเดี๋ยวคลิปนี้มาดูกันครับ สวัสดีครับวันนี้อยู่กับผมในช่อง TxZ นะครับผมวันนี้ผมจะมาทำคลิปตาม Request นะครับก็จะมารีวิว ID ของผมเองให้ดูนะครับ เดี๋ยวจะให้ดูก่อนว่ามันเก่าขนาดไหนนะครับผมว่ามัน โคตรเก่าจริงๆนะครับ ก็ดูวันล็อกอินเนาะเกมเนี่ยเพิ่งฉลอง 1,700 วันเนาะ ID ผมเนี่ยล็อกอินมาแล้ว 1,664 วันนะครับจริงมีช่วงหนึ่งสักประมาณอาทิตย์หนึ่งด้วยมั้งครับที่ผมไม่ได้ล็อกอินนะเพราะว่างานหนักเนาะ ก็เรียกได้ว่าผมเริ่มเล่นเกมนี้ตั้งแต่ซีซั่นของเกมยังเป็นเลขหลักเดียวนะครับแล้วก็ยังไม่เคยเติมเงินนะครับผม ก็เดี๋ยวจะมาให้ดูกันว่าเรามีอะไรใน ID บ้างเนาะ ก็มาดูตัวที่มีกันก่อนเลยนะครับผม ที่เห็นข้างบน unlock ได้ผมจะไม่ unlock นะครับเพราะว่าถ้าเรา unlock เนี่ยมันจะขาดทุนไป500เพชรนะครับคือสมมุติผมเปิดได้เนี่ยผม ก็จะได้ตัวเลยนะครับพร้อมกับ ไม่เสียเศษของมันไปนะครับไม่งั้นมันจะขาดทุนอยู่ที่300เพชรเนาะ โอเค ก็มาดูตัวผมจะไล่ตาม พลังของตัวละครนะครับผมก็ตัวแรกเป็น แชงนะครับก็ นี้ผมบูตตันนะครับ ไม่เติมนะครับวิ่งอยู่ปีหนึ่งนะครับก็ใช้ทรัพยากรทั้งหมดเลยครับกว่าจะตันได้นะครับก็ทำตัวอื่นไม่ได้แล้วครับทำตัวเดียวมันก็ไม่พอทำตัวอื่นแล้ว อีกตัวหนึ่งที่ดันโผล่มาใกล้ๆกันครับคือก็อดอุซบครับจริงๆผมไม่ได้ตั้งใจจะทำเท่าไหร่หรอกนะครับแต่ว่าช่วงนั้นมันไม่มีเพชรครับแล้วก็ไม่รู้ว่า จะเอาไปดันตัวไหนดีนะครับก็เลยคิดว่าก็อดอุซบเนี่ยถ้าโรเจอร์มันยังเล่นได้ก็อดมันก็ต้องกลับมาได้ครับก็เลยตอนนี้ไม่ได้ทำต่อนะครับค้างอยู่ตรงนี้ ต่อไปก็เป็นไคโดก็แค่บูท2นะครับผมไม่ได้ทำอะไรมากเนาะก็มี โรเจอร์เนาะมีแชง มีอาคานะครับจริงตัวเล่นได้เหลือไม่ค่อยเยอะแล้วไอ้หนวดขาวนี่เสียใจสุดแล้วครับตอนนั้นนึกว่ามันสู้โรเจอร์ได้นะครับก็เลยเปิดมาปรากฏว่า สู้ไม่ได้อยู่ดีนะครับ แล้วก็มีลูฟี่ตัวนี้โชคดีนะครับคือเป็นจริงๆ EX ทุกตัวที่ผมได้เนี่ย ถึงการันตีเกือบหมดเลยนะครับมีไอ้ลูฟี่โคตรแพงไม่มีการันตีเนี่ยที่เปิด100เพชรได้นะครับ ของโปรดตัวผมก็โซโลนี่แหละครับตัวโปรดที่สุดเนาะก็ ตัวนี้ก็ถึงการันตีเหมือนกันครับไม่ถึงครับขาดอีกประมาณ200จะถึงอะไรเงี้ยครับ ก็หนวดดำเนาะบิ๊กมัมที่เล่นไม่ได้แล้วนะครับยามาโตะตัวนี้โชคดีครับเปิดได้หลายตัวอยู่ก่อนถึงการันตี ก็ที่เหลือตัวที่เล่นใน meta ได้ก็ มีไม่ได้เยอะนะครับ เพราะว่าผมไม่ได้หลังๆเนี่ยผมจะรู้สึกว่าเปิด Legend มันไม่คุ้มนะครับ มันเล่นได้ไม่นาน มันสู้เปิด EX มันเล่นได้นานกว่าเนาะ ก็เลยรอเปิด EX เป็นหลักนะผมก็จะดองเพชรคือคติคือไม่ถึงการันตีไม่เปิดนะเนาะถ้าโชคดีเราก็หยุดก่อนเนาะ ก็อันนี้มาโก้ครับผมว่าเล่นได้นะลูฟี่จริงก็ยังพอเล่นได้นะครับไอ แถวล่างตรงนี้เล่นไม่ได้แล้วนะครับ มีเลลี่อาจจะยังก้อมแก้มได้นะครับเลลี่หนุ่ม แล้วก็โดฟาให้ผมยังติดไว้ทำ mission ทำอะไรจริงมันก็พอเล่นได้นะครับ เป็นเบกแมนก็ยังพอได้นะครับนี่พลังน้อยหน่อยก็มีบรูคเนี่ยครับก็ เป็นคู่สีแดงคู่โซโลผมอะเนาะจริงตอนนี้สีแดงผมขาดสายวิ่งแทบทุกสีเลยนะครับ ที่เหลือก็เป็นตัวเก่าๆเป็นตัว sup หมดแล้วครับผมก็คงมีเกือบครบหมดนะครับเพราะว่ามันเล่นมานานแล้วเราก็ไม่ได้แบบว่าซื้ออะไรเพิ่มนะครับเดี๋ยวมันก็เข้ามาเรื่อยๆเองเนาะไม่ต้องไปซื้อเศษแลกเศษอะไรเพิ่มเติมนะครับ ตัวส่วนใหญ่ที่เป็นแบบว่าเก่าๆก็มีเกือบครบหมดนะครับเล่นไปเรื่อยๆยังไงมันก็ครบเปโลเปโลนี่ผมดันไม่ร้อยสักทีนะครับ เพราะว่าเอามาเล่นสักพักหนึ่งแล้วแชงมันมานะครับก็เลยไม่ได้อัพต่อนะครับ ก็ตัวที่ไม่มีก็ส่วนใหญ่ก็จะเป็นพวก Bounty Fest ทั้งหลายนะครับ EX ก็ขาดอยู่ ไม่น้อยนะครับผมว่าผมก็ขาด1 2 3 4 5 6ตัวเนาะคือส่วนใหญ่ผมจะรอให้มันแบบว่าเปิดตัวหนึ่งแล้วจะได้การันตีอีกตัวหนึ่งนะครับก็จะได้มาก็เลยยังขาดอยู่บ้างแม้จะเกลือนะครับ โอเคก็มาดูเหรียญกันดีกว่าเนาะ เหรียญผมให้ดูเป็นเซตแล้วกันนะครับผมจะไม่ได้ทำเซตไว้เยอะนะครับเพราะว่า ผมจะทำทีหนึ่งคือจะได้แบบจะเอาแบบ 18% หมดอะครับก็จะเปลืองเพชรนิดนึงเนาะ อันนี้จริงๆผม ให้ดูทีละอันแล้วกันอันนี้เป็น Attack HP HP เนาะของสายวิ่งนะครับแล้วก็นี่ Attack ล้วนเนาะ จริงอีกอันนะผมเป็น HP HP Attack นะก็จะได้เป็น HP 70% พอดี Attack 70 แล้วก็บอย Attack อีก160นะครับ แต่ว่าพอดีอันนี้เป็นเอามาใช้กับยามาโตะเนาะก็เลยทำเป็นเหรียญ Defense ล้วนใส่มา ด้วยเนาะก็จะสลับใช้ได้นะครับ หลักๆเนี่ยผมแนะนำถ้าใครจะทำเหรียญก็ควรทำ3เซตหลักนะครับคือไม่ว่าตัวไหนจะมาเนี่ยคุณทำ3อันเนี้ยให้ตันไว้อะยังไงมันก็ใช้ได้นะครับ สายมันเนี่ยผมจะเป็น3ลูฟี่นะครับแต่ตอนนี้จะไม่ได้ใช้เพราะว่ามันเจาะ def เยอะนะครับนี่ผมจะเป็นบวก def ไว้ก็จะเปลี่ยนเป็นอีกเซตหนึ่งนะครับเดี๋ยวค่อยดูกัน อันนี้ผมจะไม่ใช้เป็นลูฟี่เดโรซ่านะครับคือไอ้ skill 1จาก 14% เป็น 20% เนี่ยมันไม่ได้เยอะขนาดนั้นนะครับคือผมถือว่าถ้าเราเล่นสายหมัดเนี่ย หน้าที่ของเราคือเกียร์สายโล่ในธงให้ได้นะครับเพราะฉะนั้นเนี่ยเราต้องเน้นอัด damage ให้สุดนะครับก็เลยเป็นเหตุผลว่าทำไมผมจะชอบ ใส่เป็น Attack 160 มากกว่านะครับคืออย่างที่เป็น Attack Defense เนี่ยก็ 70 70 แล้วก็บวก Attack 160 เนาะจะไม่ติดเป็นแบบ Defense 18 เนาะ ก็ใส่โล่ก็เป็นเซตบวก Defense 20% นะครับ ก็แต่ว่าอันเนี้ยโล่ผมจะติดเป็นAttack Defense แล้วก็ HP 18 เนาะเพราะว่ามันไม่ได้จำเป็นต้องไป อะไร Defense ไม่ต้องมากอีกนิดนึงก็ได้นะครับ HP เนี่ยจริงๆแล้วอึดกว่า Defense นะครับถ้าเป็นตัวที่ไม่ได้มีแบบบวก Status Defense นะเนาะ นี้เซตคีทั่วไปนะครับไม่ค่อยได้ใช้แล้วครับ ส่วนใหญ่ผมจะไป นอกจากเซต Attacker Runner Defender แล้วนะครับ ผมก็จะเป็นอีกด้านหนึ่งเนี่ยก็คือจะเป็นสายคีครับพวกแบบไว้ทำอีเวนต์เนาะก็จะเป็นคลีของสี แยกสีไปนะครับ ก็อันนี้ผมจะติดให้ใช้ได้หมดเนาะแล้วก็พวกของถ้าเหรียญรุจิที่เรามีเยอะเราก็จะใส่เป็น 18% เนาะ พอดีเหรียญชิริวกับรุจิผมมีอันเดียวนะครับ ก็เลยยังใส่ไม่ได้แล้วด้วยความที่ไม่เติมเงินมันก็จะไม่มีแบบ บวก Attack 18 ใช้ได้กับทุกอันอะไรอย่างเงี้ยนะครับ ก็เลยจะเก็บไว้ก่อนนะครับเผื่อสักวันมีเนาะ ก็ทำมีทุกสีครับ ก็อันนี้ก็จะเป็นเพิ่ม ตามสีไปนะครับ ส่วนในอีก2ตัวก็ใช้ได้ปกติอันนี้เซตใหม่ผมทำมาเผื่อลูฟี่นะครับ ก็ พอดีมีเหรียญ24เหลือเกินมาอันนึงนะครับ ก็เลยเอามาใส่เซตนี้เนาะ ก็คิดว่ามันน่าจะใช้กับแชงได้ด้วยนะครับ ก็เลยใส่เป็นสีเขียวไปนะครับ นี่ก็เป็น Attack สีเขียวเนาะแต่ว่าเหรียญเนี่ยพอมีเหรียญมาใหม่ผมว่าเหรียญนี้จะไม่ได้ใช้โชคดีนะครับ ตอนแรกผมว่าจะยัดไปเลยแต่ว่า ยังไม่ยัดครับ แล้วก็โชคดีมีเหรียญไคโดใหม่มา คิดว่าใส่อันนั้นน่าจะดีกว่านะครับ พวกนี้เหรียญที่เป็นทำ kit set ไว้เฉยๆนะครับ แต่ว่ายังไม่ได้ทำให้มันแบบ complete นะครับ เพราะว่าอย่างที่บอกครับเราใช้เหรียญที่เราจะโอน 18% เนี่ยมันเปลืองเพชรนะครับ เวลาไปรีเหรียญเนี่ย ถ้าสมมติ fail หมดเสียตั้ง 15 เพชรเนาะ ก็ดวงไม่ค่อยดีครับ นี้เหรียญเซตวิ่งกันใหม่เนาะพอไอเหรียญแจ็คกับไคโดใหม่มาเนี่ยผมว่าเซตเนี้ยดีกว่าเซตเดิมอีก เพราะว่าไอเหรียญแจ็คเดิมอะเนาะ เหรียญไหนละที่เป็น เนี้ยเนาะคือเรายืนในธงคนอื่นได้ไม่นานหรอกครับมันยืนแป๊บเดียวเอง มันได้ cooldown skill ไม่เยอะหรอกครับ ไม่คุ้มหรอก ใช้เหรียญใหม่นี้ดีกว่าเยอะเลยครับ พวกนี้ก็เป็นยังไม่ได้ทำไว้อันนี้ทำไว้สำหรับอาคานะครับ ก็ แต่พลังเนี่ยอันนี้จะเศร้าๆหน่อยนะครับ ก็คืออันนี้ได้ Attack ล้วนเนาะ ก็อันเนี้ยผมได้ Attack 14 คือมันหมดแล้วครับเหรียญมันหมดแล้ว ผม กดรีไปมันก็ยังเสียไป15เพชรนะครับ สุดท้ายจบด้วย Attack 14 ก็เศร้าๆหน่อย แต่ก็ไม่ค่อยได้ใช้แล้วครับ ว่าอาคาเล่นไม่ค่อยได้เนาะ นี่อันนี้ก็เหรียญคิดไว้เฉยๆแต่ไม่ได้ทำนะครับเพราะเปลืองนี่เหรียญผมเพิ่งทำมานะครับก็เป็น3 OR นะครับก็ดัน70เกือบหมดนะครับแต่ว่ามีพลาดไปอันหนึ่งเอ๊ะ อ๋อไม่พลาดครับคือ10 18ทุกอันแต่ว่าอันเนี้ยผมทิ้งไปเหรียญหนึ่งเพราะว่ามันสุดท้ายมันได้10 12หรือ14แล้วมันขัดใจอะครับก็เลยเอาจัดเต็มครับยอมเสียอีกเหรียญหนึ่ง คือผมคิดว่าทำแล้วทำให้มันดีไปเลยครับไปติดแบบครึ่งครึ่งกลางๆเอาเหรียญที่มันใช้ได้เยอะๆแล้วก็ทำไปเลยดีกว่า นี่ combo ที่ก็ยังไม่ได้ทำตอนแรกจะตำแหน่งนี้จะเป็นเหรียญโรเจอร์เนาะแต่พอมีไคโดมาเนี่ยผมว่ามัน work กว่าเนาะเพราะว่าได้ tag Four Emperor เนาะเรา KO เพื่อให้ได้ cooldown skill เนาะ ถ้าเป็นโรเจอร์มันจะได้ tag กับแชงนะครับเป็น X Roger Pirate ซึ่งมันบวกอึดเนาะผมว่าเราเอา Four Emperor ที่บวก attack ดีกว่าเนาะ แต่ก็ใครที่ยังไม่รู้นะครับบางคนยังไปใช้เหรียญเลลี่เหรียญอะไรอยู่นะครับจริงเราควรใช้เหรียญชิริวนะครับเพราะว่า มันติด tag Paramount War นะครับก็คือ skill 1อีก 14%เนาะ เผื่อใครยังไม่รู้เนาะยังมี บางคนเขายังไม่รู้เยอะเขายังเป็นแนะนำเป็นแบบเป็นแชงโรเจอร์เลลี่อะไรพวกนี้อยู่นะครับ นี่เป็นเหรียญ skill 2 cooldown นะครับที่บวกเยอะสุดเนาะก็คือไม่ว่าจะธงมากกว่าหรือน้อยกว่านะครับก็จะบวก เต็ม 30% นะครับ อันนี้รู้กันใช่ไหมครับว่ามันยังเต็ม 30% เนาะมันจะแบบเห็นไอ้นี่บวก13แล้ว skill 2จะ33ไม่ใช่นะครับเหรียญมันมี limit อยู่นะครับ ตรงนี้เนาะเนี่ยเนาะมันจะเขียนว่า limit cooldown skill เนี่ยได้แค่ 30% นะครับใส่เกิน 40-50 ไปเปล่าประโยชน์นะครับ เราก็จะใช้คู่กับอันนี้เนาะก็เป็น cooldown skill 2เร็วสุดเนาะ อันนี้เป็น combo แชงต่างๆที่คิดไว้นะครับเพราะว่าผม ไปลงทุนแชงสุดนะครับก็เลยว่าเหรียญก็อาจจะทำเฉพาะด้วยเนาะ ที่เหลือเป็นเหรียญที่คิดไว้อันนี้ผมชอบเหรียญนี้เพราะว่าโซโลมันเวลาเลือดมันต่ำกว่า 50% แล้วมันจะอึดขึ้นใช่ไหมครับแล้วก็ combo กับอันนี้ครับก็พอเลือดต่ำกว่า 50% มันจะบวกคีเนาะแล้วเราก็ไปเด้งเลือดกลับมาจาก2เหรียญนี้เนาะเด้งเลือดก็ใช้ได้ค่อนข้างดีนะครับ นี่เหรียญแชงที่ผมใช้ปัจจุบันนะครับที่บอกว่าแปลกๆหน่อยนะก็จะเป็น บวกอย่างละ18เนาะ Attack Defense HP ก็รวมแล้วอย่างละ54นะครับ ก็จะเป็น cooldown skill 1 skill 2นะครับแล้วก็อันนี้ KO แล้ว ได้ cri นะครับก็คือเรียกได้ว่าถ้าฆ่าได้มันจะเริ่มไหลไหลไหลไปเรื่อยๆนะครับ แต่ว่าอันนี้คือทำไว้ตอนตั้งแต่แชงเพิ่งมาครับตัวแก้แชงยังไม่มี ปัจจุบันใช้ค่อนข้างยากครับเพราะว่าพอ damage ไม่ถึงเนี่ยมันโดน เคลียร์ buff attack บ่อยนะครับคือเรา buff มาตั้งนานเนาะแล้วก็โดนแบบไปตบโดนบิ๊กมัมตบ buff หายเลยอะไรเงี้ยนะครับก็เลยเหรียญนี้อาจจะเริ่มไม่คุ้มนะครับถ้าจะใช้ต้องใช้ดีๆหน่อย อันนี้เซตลด damage นะครับผมเคลียร์ไปแล้วเพราะว่าขี้เกียจใช้นะครับจริงมันลดได้ประมาณสูงสุด 27% เลยนะครับแต่ต้องยืนธงคนอื่นเนาะ โอเคก็หมดไปกับเซตเหรียญนะครับนี่ผมให้ดูคลังเหรียญของผมนิดนึงแล้วกันเนาะ ถ้าเกิดผมจะ transfer นะครับคือผมมีของเยอะมากนะเพราะว่าอย่างที่บอกว่า ทำครั้งหนึ่งแล้วมันต้อง ไอ้นี่เยอะครับมันใช้เพจเยอะผมก็เลยจะดองพวกนี้ไว้หมดเลยนะครับ เก็บไว้เยอะมากๆเลยครับ เหรียญที่ดีๆเนี่ยก็มีผมยังเก็บตัว บวกเลือด24นะครับไว้อยู่3อันนะครับ แล้วก็ หลักๆมีประมาณนี้ครับของ iPad เนี่ยเพิ่งใช้หมดไปแต่ส่วนใหญ่ที่เหลือทำได้เกือบหมดนะครับขาดของ ให้ฟูๆไม่เยอะครับ จริงผมทำเป็นตารางไว้ใน iPad นะครับเวลามาดูจะได้ดูง่ายนะครับ โอเคก็วันนี้รีวิวสั้นๆเท่านี้ก่อนละกันนะครับใครอยากดูรีวิวส่วนไหนของ ID เพิ่มก็คอมเมนต์กันเข้ามาได้นะครับขอย้ำนะครับ 4.5 ปีไม่เคยเติมนะครับผม ก็ต่อไปนี้อาจจะคิดดูอีกทีครับว่าจะเติมไหมนะครับก็สำหรับคลิปนี้ผมขอตัวลาไปก่อนแล้วกันนะครับสวัสดีครับ